สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับติ๋วค่ะ ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถนะคะ วันนี้ติ๋วจะพานำชมหรือว่ารีวิวรถตัว Revo นะคะ ตัว สองจุดสี่ ตัว สี่ ประตูค่ะ ตัวรุ่น Mid Auto นะคะ คือคันนี้เลยค่ะ สีดำตัวหล่อคันนี้เลยนะคะ ว่าลูกค้าได้แต่งอะไรบ้างนะคะ ก่อนส่งมอบนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ตัวด้านหน้านะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะเราจะไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ ตัวด้านหน้าเนื่องจากว่ามันสวยแล้วก็ดูเท่ดูหล่อมาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวปรับปรุงใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือจะมีในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้ว ไฟ daytime นะคะ ไฟ follow me follow me home มาให้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นไฟปรับต่ำสูงอัตโนมัติมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งลูกค้าท่านนี้ก็คือไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ แล้วก็พวกไฟตัดหมอกเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะคะ ก็คือตัวนี้จะไม่มีไส้มาให้แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะ แต่ว่าในส่วนที่ติดตั้งเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าลูกค้าท่านนี้ได้ติดตั้งอะไรไปเพิ่มนะคะ ว่าลูกค้าสั่งติดตั้งอะไรไปเพิ่มนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มของลูกค้าท่านนี้ที่สั่งไว้ก็คือเป็นตัวสีดำนะคะ ก็คือเป็นฟิล์มดำนะคะ ขนาดที่ติดตั้งไปก็คือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีส่วนของตัวกันศาสตร์นะคะ กันศาสตร์เนี่ยจะเป็นของแท้โตโยต้านะคะ เป็นกันศาสตร์ของแท้โตโยต้าที่ติดตั้งไปนะคะ ฟิล์มสีดำเนี่ยรถสีดำนะคะ แล้วเป็นฟิล์มสีดำซึ่งแต่งออกมาแล้วเนี่ยจะดูหล่อและดุดันมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายใน
เดี๋ยวเรามาดูภายใน
พร้อมๆกันเลยนะคะ มาค่ะ ตามมาเลยค่ะนะคะ ภายในนะคะเหมือนที่ติ๋วเคยเกริ่นตั้งแต่คลิปแรกนะคะ ก็คือตัวปรับปรุงเนี่ยก็คือตัวนี้จะมีเบาะหนังมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ แล้วก็มีเบาะไฟฟ้ามาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับค่ะ ซึ่งตัวรุ่น Mid เนี่ยติ๋วจะแจ้งไว้เลยว่าตัวรุ่น Mid Auto เนี่ยค่ะ หรือว่ารุ่น Mid เนี่ย ตัวเป็นรุ่นที่ขายดีมาก ขายดีมากจริงๆค่ะ ตัวนี้ยอดสั่งจองถล่มทลายมาก ตั้งแต่ตัวที่เป็นรุ่นปรับปรุงเนี่ยคือยอดสั่งจองแบบเยอะมากค่ะลูกค้า ถ้าใครเล็งๆไว้นะคะ รีบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ นี่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ติ๋วจะขออนุญาตสตาร์ทรถค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ
ก่อนเลยแล้วกัน
จะเป็นอย่างนี้นะคะ ภายในเนี่ยจะดูหรูหราขึ้นนะคะ ก็คือปรับปรุงให้ดูหรูหราขึ้นนะคะ ในขณะที่เรานั่งในห้องผู้โดยสารเนี่ย เราจะรู้สึก feel แบบเฮ้ยจริงเหรอที่เรานั่งรถกระบะนะคะ ซึ่งแบบ feel มันแบบหรูหรามากนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ติ๋วจะขออนุญาตในส่วนของตัวสตาร์ท ดูเรือนไมล์แล้วก็หน้าจอของ ตัวรถรุ่นนี้ก่อนเลยนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะ เป็นขนาด แปด นิ้วนะ ซึ่งคลิปแรกติ๋วอาจจะแจ้งผิดไปนะคะ ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นจอขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนนะ สามารถรองรับ Apple CarPlay ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นเรือนไมล์นะคะ เป็นเรือนไมล์แบบใหม่แบบนี้เลยค่ะนะคะ ดูสวยมาก แล้วก็เบาะแล้วก็พวงมาลัยนะคะ ที่สำคัญนะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบหุ้มหนังนะคะ เป็นหุ้มหนังมาให้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นตัวฟังก์ชันทุกอย่างนะคะ ในพวงมาลัยเนี่ยเราสามารถปรับ โหมดหรือใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ก็ยังเป็นแอร์ปรับ อัตโนมัติเอ้ยปรับปกติเหมือนเดิมนะคะ แล้วตัวนี้นะคะที่ติ๋วเกริ่นตั้งแต่ต้นต้นคลิปนะคะ ว่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือการใช้งานสะดวกสบายมากเลยค่ะ ลูกค้าเป็นเกียร์อีโคนะเอ้ยเป็นเกียร์ ออโต้นะคะ แล้วก็มีอีโมมีโหมดฟังก์ชันทั้งหมด สาม โหมดนะคะ ก็จะมี Eco Mode Power Mode แล้วก็ Normal Mode นะคะ ที่อยู่ในโหมดของของตัวรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของภายในจะประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ติ๋วพารีวิวนำชมในส่วนของตัวรุ่นข้างหลังเลยนะคะ เป็นตัว Revo นะคะ ตัว สองจุดสี่ Mid Auto นะคะ ว่าลูกค้าได้ตกแต่งติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็นะคะใครสนใจนะคะ หรือสอบถามแคมเปญนะคะ หรือจะสั่งจอง Toyota นะคะ หรือจะสั่งจองรถ Toyota ทุกรุ่น สามารถโทรหาติ๋วได้เบอร์นี้ หรือทักไลน์ ไอ ดี ได้เลยนะคะ อยู่ที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องติ๋วผู้หญิงขายรถให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ติ๋วด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ติ๋วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย